บิ๊กโจ๊กเปิดเผยว่าสอบปมสิบตำรวจโทโหดหญิงเสร็จแล้วนะครับ เตรียมสรุปสำนวนยื่นอัยการในสัปดาห์หน้า เรื่องของสิบตำรวจโทหญิงโหดนะครับ ที่ไปลงไม้ลงมือกับคนรับใช้นี่นะครับ เอ่อนะฮะวันนี้ไปถึงไหนแล้วบิ๊กโจ๊กเปิดเผยว่าสอบปมสิบตำรวจโทโหดหญิง นะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเตรียมสรุปสำนวนยื่นอัยการในสัปดาห์หน้า นะเป็นความคืบหน้าที่ เอ่อเป็นเป็นแนวทางการทำสำนวนสอบสวนในคดีอาญานะครับก็ยื่นส่งตรงไปให้อัยการ วันนี้ได้ชี้แจงที่รัฐสภานะครับ บิ๊กโจ๊ก ดูกันที่พลตำรวจเอกแล้วนะครับในวันนี้เป็นพลเอกแล้วนะพลตำรวจเอกแล้วนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ รองผบตร แน่นอนครับอนาคตของเขา เส้นทางตรงไปที่ผบตรแน่ๆนะครับแต่วันนี้มาทำงานเกี่ยวกับ การช่วยเหลือ คดีนะครับที่หลายคนจับตามองสื่อและประชาชนสนใจ วันนี้ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนการเข้าไปชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริต นะครับ สภาผู้แทนราษฎรหรือกรรมาธิการปปชนั่นแหละครับที่รู้จักกัน กรณีการแต่งตั้งเรื่องการแต่งตั้งสิบตำรวจโทหญิง นะครับ นะ กรศศินะครับสิบตำรวจโทหญิงกรศศิบัวแย้ม บอกว่าทางผบตรเนี่ยได้มอบหมายให้ตนมาที่ เป็นตัวแทนนะครับจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเดินทางมาเป็นตัวแทนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาชี้แจงกรณีการเข้ารับราชการของสิบตำรวจโทหญิง นะครับ กรศิริซึ่งก็แบ่งเป็นสองส่วนก็คือเรื่องหนึ่งคดีอาญาเลยครับวันนี้การสอบสวนเนี่ยได้เสร็จสิ้นแล้วและคาดว่าจะสรุปสำนวนสอบสวนเพื่อสั่งฟ้องพนักงานอัยการให้ให้ให้อัยการไปได้เนี่ยในสัปดาห์หน้านะครับ และบิ๊กโจ๊กยังบอกต่อไปว่าสองก็คือเรื่องการบรรจุเข้ารับตำแหน่งการโยกย้ายการไปช่วยราชการเนี่ยมัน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 เส้นใครมันไปได้ยังไงนี่คนถามนะครับวงการตำรวจเส้นใคร นะครับผบตรก็ได้ให้แนวทางเรื่องนี้ไว้ว่าให้ตอบทุกประเด็นเพื่อความโปร่งใส ว่ามีการรับเข้า กับราชการอย่างไรมีการบรรจุและการโยกย้ายอย่างไรรวมถึงประเด็นอายุเกินหรือไม่เกินอย่างไรตาบอดสีหรือเปล่านะครับเข้ามาเพราะเส้นใหญ่ไหมเนี่ยคนอยากถามจริงๆครับเพราะเราต้องยึดองค์กรเป็นหลักแล้วก็องค์กรของเราต้องอยู่ได้เพื่อจะได้ให้ประชาชนเห็นข้อเท็จจริงกันทั้งหมด ถามต่อไปว่ารายละเอียดก่อนจะเข้ารับราชการของสิบตำรวจโทหญิงกร กรศศิเนี่ยมีปัญหาอะไรที่ต้องไปตรวจสอบกันย้อนหลัง ยาวขนาดนั้นหรือไม่ นะครับโดยเฉพาะปัญหาเป็นประเด็นเด็กเส้นเด็กฝากนี่นะครับเด็กเส้นเด็กฝากในวงการตำรวจเนี่ยครับ ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยบอกว่าวันนี้ตรวจสอบหมดแล้วครับซึ่งมีการสอบถามว่าทำไมต้องรับแค่สองคนและทำไมต้องรับสองคนนี้ด้วย นะครับ ซึ่งเราเนี่ยเตรียมข้อมูลประเด็นต่างๆไว้ตอบอย่างชัดเจนแล้วนะครับ นะส่วนประเด็นต่างๆนะตนขอไปตอบในชั้นกรรมาธิการ นะครับซึ่งความคืบหน้าเนี่ย ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าตอบในชั้นกรรมาธิการเนี่ยบิ๊กโจ๊กตอบยังไง ทาง แหมปปชเอง นะครับจะว่ากันยังไง นะครับ ย้อนไปจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่นะครับ อ่าเป็นเรื่องที่ใหญ่และสังคมอยากอยากรู้อยากรู้จริงๆนะครับว่าเส้นใหญ่ หรือ เป็นเด็กใคร เป็นสามีใครเป็นภรรยาใคร จึงทำให้การเข้ารับราชการตำรวจเนี่ยง่ายขนาดนี้ ซึ่งถ้าเธอไม่มีพฤติกรรมโหดร้ายเนี่ยเรื่องก็คงไม่แดงนะครับ เรื่องก็คงไม่แดงมาขนาดนี้นะครับการไปทำร้ายคนอื่น นะครับ นะแล้วก็ โอ้มันมีรายละเอียดของคดีมากนะครับ อันนี้ถ้าเราย้อนไปหนึ่งเดือนที่แล้วเนี่ยข่าวนี้ก็โด่งดังกันมากแล้วก็บิ๊กโจ๊กลงมาสั่งดำเนินคดีเด็ดขาดเองเลยนะครับ กับกรณีที่ ไปทารุณอดีตทหารหญิง นะครับ มีทั้งแบบ ข้อกล่าวหาที่ชี้ว่าเธอเนี่ยทำร้ายร่างกายใช้ไฟฟ้าช็อตนะครับ ตีด้วยไม้บ้างล่ะอะไรบ้างล่ะแล้วก็ โอ้ มีการเรียกเงินค่าฝากเข้าเป็นทหาร ห้าแสน หักออกจากเงินเดือนก่อนบังคับให้ลาออกนะครับ มันมีทั้งวงการสีกากีวงการสีเขียวนะฮะมีเรื่องเงินเรื่องทองในการยัดเข้าไปอยู่ในตำแหน่งกันหมดนะครับ อืมตอนนั้นเนี่ยการสืบสวนเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย จากข้อมูลเก่าเนี่ยเขาบอกว่า ทางผู้เสียหายเนี่ยทราบว่าตนเองเนี่ยรู้จักกับผู้ต้องหามาหลายปีโดยก่อนหน้านี้ได้มาช่วยผู้ต้องหาเนี่ยทำร้านกาแฟก่อนจะปิดตัวลงในภายหลังเนื่องจากขายไม่ดีนะครับซึ่งต่อมาเนี่ยคนที่ถูกทำร้ายคือนางสาวเอนามสมมุติเนี่ยก็เข้ารับราชการทหารและมีการเรียกเงินจำนวน ห้าแสน บาทซึ่งตนเนี่ยก็จ่ายให้แล้วอันนี้ฝากนะมันเป็นการฝากเข้าแต่ว่าเรียกเงิน นะฝากก็ผิด เรียกเงินยิ่งซ้ำผิดในผิดไปอีกนะครับซึ่งตนจ่ายให้แล้วบางส่วนแล้วก็บางส่วนก็ยังเหลืออยู่แล้วก็ไปหักจากเงินเดือนเออ ตอนหลังก็ย้ายนางสาวเอเนี่ยไปช่วย ราชการและบังคับให้นางสาวเอทำงานอยู่ที่บ้านของผู้ต้องหา นะครับ คือสิบตำรวจโทหญิงนั่นแหละ ก็เป็นแม่บ้านอะไรทำนองเนี้ยเวลาไม่ถูกใจก็ใช้ไม้ตีใช้ไอ้โน่นไอ้นี่ทำร้ายร่างกายตามที่ผมบอกไป นะครับทีนี้พอเรื่องมันแดงขึ้นมาก็เลยต้องสืบสวนกันว่า มันเป็นยังไงเรื่องฝากเข้ารับราชการมันเป็นยังไงเรื่องการทำร้ายร่างกายทั้งฝากทหารฝากตำรวจ แล้วตำแหน่งที่เธอเข้าไปเป็นตำรวจเนี่ยใครฝากเข้ามาเส้นใครอายุเกินไหม นะทำไมต้องรับเธอเข้ามา เพียงเพราะเธอรู้จักกับใครบางคนที่เป็นสวหรืออะไรทำนองนั้นนะครับคนอยากรู้จริงๆนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์